ห้าอันดับแบรนด์แว่นขายดีของคุณผู้ชายจะมีแบรนด์อะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ มาที่อันดับ ห้า นะครับ กับแบรนด์ Emporio Armani ครับ แบรนด์สัญชาติอเมริกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียบหรู แล้วก็ดูดี สามารถใส่เป็น everyday look ได้ทุกวันเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวไทเทเนียมน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา ราคาของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน บาทนะครับ มาที่อันดับที่ สี่ กันนะครับ กับแบรนด์ Oakley ครับ แว่นของ Oakley นะครับ คุณผู้ชายค่อนข้างที่จะนำไปตัดเป็นแว่นสายตา แล้วก็นำไปออกกำลังกายครับ ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟวิ่ง ก็จะเป็นที่นิยมมากๆในช่วงนี้เลยนะครับ โดยวัสดุของเขานะครับจะเป็นวัสดุโอเมเทอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะกระชับน้ำหนักเบาสวมใส่ได้สบายครับ มากันที่อันดับ สาม กันบ้างนะครับ กับแบรนด์ Tom Ford ครับ ไม่ว่าจะเป็นสายคลาสสิกวินเทจนะครับ หรือว่าสายเรียบหรูดูดีตัว Tom Ford เขาก็เอาอยู่ครับ เวลาสวมใส่แล้วนะครับ ก็จะให้ลุคประมาณนี้เลยครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับก็คือตัว T สีทองตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมุดที่เป็นสีทองตรงข้างหลังนี้นะครับ มากันที่อันดับ สอง กันบ้างนะครับ กับแบรนด์สุดคลาสสิกอย่าง Ray-Ban กรอบของ Ray-Ban นะครับทรงค่อนข้างที่จะเรียบหรูดูคลาสสิกครับ รุ่นนี้นะครับสามารถสวมใส่ได้ง่ายเข้าได้กับทุกลุคเลยครับ เวลาใส่ไปแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักเบามากครับ เนื่องจากวัสดุของเขาเป็นไทเทเนียม ลูกค้าส่วนใหญ่เอาไว้ตัดกับเลนส์ progressive นะครับ มองใกล้มองไกลมองกลางได้หมดเลย และแบรนด์อันดับหนึ่งนะครับ ไอ ซี Berlin ครับ เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันครับ ตัวนี้จะเป็นขาแบบบานพับนะครับ ตัว feeling ในการสวมใส่นะครับก็คือน้ำหนักเบามาก วัสดุของเขานะครับก็จะเป็น stainless steel นะครับ ไม่มีน็อตไม่มีสกรูสวมใส่ค่อนข้างที่จะสบาย ไม่ว่าจะตัดเป็นเลนส์ซิงเกิลหรือ progressive นะครับ ก็สามารถรองรับได้หมดเลย หรือว่าสำหรับคนค่าสายตาเยอะๆนะครับ ก็สามารถทำได้ และนี่คือห้าอันดับที่คุณผู้ชายนิยมกันในช่วงนี้